เฮ้ยใครมาจอดรถทำอะไรเนี่ย ผมนี่ไม่ค่อยไว้ใจครับพูดแบบนี้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกๆฮะเข้ากับดึกวันที่สามวันนี้ ตอนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีโอ้ค่ำคืนนี้ออกตัวช้าเนี่ยฮะ เมื่อวานก็ไม่ได้ไปฮะเมื่อวาน เมื่อวานลาพักร้อนหนึ่งวันฮะเครื่องน็อกฮะ <laughs> โอ้อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาก็ปวดหัวจี๊ดๆเลย ต้องลาพักร้อนฉุกเฉินแล้วเมื่อวานโอ้ตายแล้ว เสียค่ากะไปเลย น่าเสียดายอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราอย่าเอาร่างกายเราไปแลกกับเงินไม่กี่บาทอะเราต้องพักผ่อนก่อน เดี๋ยวร่างกายพังมามันจะ ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวไม่มี แรงทำงาน หาตังค์มาผ่อนน้องซ่านะ ฮะ ค่ำคืนเข้ากะดึกอะวันนี้วันที่สามขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยอะ กะดึกก็ต้องพามาเส้นทางหลักอะ เหมือนจะมีรถ ตามหลังผมมานะ เปิดไฟเลี้ยวเราก่อน อ่ะ เพื่อความปลอดภัย วันนี้ก็ค่ำคืนวันศุกร์อะ บรรยากาศน่าจะ น่าจะอะไรดีวันนี้น่าจะคลึกครื้นนะรถน่าจะเยอะ โอเค ค่ำคืนวันศุกร์ก็จะคึกคักหน่อยฮะรถค่อนข้างเยอะฮะบรรยากาศไม่วังเวงฮะ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีตอนนี้โอ้เลขสวยเลขสวยเลขสวย โอ้ขนาดกลางคืนทุกคนอุณหภูมิยังอยู่ที่สามสิบองศานะ ถือว่า รุนแรงมากอุณหภูมิชลบุรี สามสิบองศานี่ถือว่าร้อนนะ ถ้าเลขสามขึ้นเนี่ยถือว่าร้อนนะทุกคน ถ้าต่ำกว่า สามสิบก็น่าจะเริ่มโอเคน่าจะกำลังดีอะ ข้างหน้าโอ้เห็นข้างหน้าไหมข้างหน้ารถเยอะเลยอะ ไฟสีแดงๆ เมื่อวานน้องซ่าก็พักหนึ่งวันนะโอ้ไม่ได้ขี่น้องซ่าเนี่ยยังไงไม่รู้ วันนี้ก็ กลับมาขี่อีกครั้งหนึ่งนะน้องซ่านะหลังจากที่ไม่ได้ขี่วันหนึ่งโอ้ ใจจะขาด <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ โอ้ไฟเขียวทุกคน จังหวะพอดีจังหวะพอดี สองเขียวเลยอ่ารถตู้คันนี้ยังไงยังไงยังไง <laughs> ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนะ ค่ำคืนวันศุกร์วันนี้วันนี้ไม่มีน้องๆมาแว้นเลยอะปกติวันศุกร์จะต้องมีแว้นนะ หรือว่าไปแว้นกันหมดแล้ว เพราะว่าห้าทุ่มกันแล้ว โอ้ตอนนี้น้ำมันน้องซ่าผมเหลือ ลดไปสองขีดแล้ว ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง นะ ค่าเฉลี่ยไม่ดีเลยเนี่ย ไม่ถึงสามสิบสักที แหมยิ่งแคะยิ่งมันไว้มือเนี่ย เต็มตัวเต็มตัว โอ้คันนั้นฝ่าไฟแดงเลย โอ้รถแรงฮะ แหมนึกถึงเกม Need for Speed เลย อุ้ย แหม วัยรุ่นสร้างตัวเนี่ย คอกซิ่งฮะคอกซิ่ง คอกซิ่งก็ต้องลั่นนิดหนึ่งอะ ส่งของจะได้รวดเร็วทันใจฮะรถต้องแรง <laughs> เสียงต้องบึ้มเลย แหมลางานมาหนึ่งนี่รู้สึกยังไงไม่รู้ มาทำงานวันนี้เหมือนมาทำงานวันแรกเลย รู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนจะลาเยอะอะ เออรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อ่าเห็นไฟทีมงานเลยครับแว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 บ อ่าเห็นไฟท้ายแล้ว วันนี้น่าจะช้าเนี่ยครับวันนี้ออกตัวช้าตอนนี้ห้าทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้รับประทานอาหารมาแล้ว <laughs> รับประทานอาหารนะ คำพูดเหมือนลูกผู้ดีเลย <laughs> โอ้วันนี้สุมยาดองรถเยอะรถเยอะ ลูกค้าเยอะครับวันนี้วันศุกร์เนี่ย ศุกร์แห่งชาติศุกร์หรรษา โอ้ก็ตัดหญ้ามาเหรอทุกคน โอ้โล่งดีอะโล่งดี มองเห็นรถมอเตอร์เวย์ชัดเจนนะ ไม่มีรถตามมานะ โชว์เดี่ยวแล้วค่ำคืนนี้ วังเวงมากเลย ถ้าไม่มีมอเตอร์เวย์เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเปลี่ยวอะเส้นเนี้ย อันนี้ก็ยังดีนะที่มีมอเตอร์เวย์รถก็วิ่งตลอดนะทำให้ดูคึกคักหน่อย ดูไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ฮะ ได้ไฟจากมอเตอร์เวย์เนี่ยมันสว่างมากเลยไฟมอเตอร์เวย์ ถ้ามองจากดาวเทียมเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะโอ้อย่างสวยอะไฟมอเตอร์เวย์ เออข้างหน้ามีรถออกมาอ่า โอ้โหใครเปิดไฟสูงมาแต่ไกลเลย หนองซ่าผมนี่ไฟสูงนี่ แทบจะนับครั้งได้ฮะในการเปิด ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะ รถใช้ในเมืองอะไม่มันไม่จำเป็นนะไฟสูง อย่าไปเปิดสุ่มสี่สุ่มห้าฮะ เออถ้าออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยโอเคอยู่ รถมันน้อยอะเราสามารถเปิดไฟสูงได้แต่ในเมืองเนี่ยอย่าไปเปิดนะ รถเยอะอยู่แล้วฮะ ไปเปิดมาทีเดี๋ยวมันจะ ยังไงอะมัน ไฟมันสว่างสว่างเกินมันไปส่องตาเพื่อนร่วมทางอะ ดีไม่ดีเจอแบบว่าพวกที่ ยังไงอะ ไปส่องตาคนที่ อารมณ์ร้อนหน่อยเดี๋ยวก็ โดนอีกอะ ฉะนั้นใช้ไฟสูงก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยฮะ ใช้แค่ยามจำเป็นนะอย่าไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวจะโดนลูกตะกั่วนะเฮ้ยใครมาจอดรถทำอะไรเนี่ย ผมนี่ไม่ค่อยไว้ใจครับพูดแบบนี้ ไม่ค่อยไว้ใจยังไง ถ้ามันจอดตามสี่แยกอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมี มันจะมีแบบว่าเหมือนรายงานอ่ะเหมือนโทรไปรายงานว่าเฮ้ยเหยื่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังทางข้างหน้าไว้ฮะเพราะว่ามันเลือกเหยื่อแล้ว มันจะโทรบอกเพื่อนกันนะ อย่าไว้ใจนะทุกคนเวลาเห็นคนที่อยู่ตามสี่แยกอย่างเงี้ย อันตรายฮะ พวกนี้มันจะคอยสอดส่องนะ หาเหยื่อเหยื่อขี่รถมาคนเดียวอย่างเงี้ยอ่าเหยื่อผ่านไปปุ๊บโทรรายงานเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหยื่อไปแล้วเว้ย เตรียมตัวเตรียมตัวเนี่ยต้องระวังทุกคนถ้าเราเห็นแบบนี้ถ้าเราขี่ไปคนเดียวเนี่ยต้องเอะใจแล้วแหละต้องมองซ้ายมองขวาดีๆนะเตรียมตัวไว้เลยว่าข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีอะไรรอเราอยู่อะ อันนี้ก็เป็นความ เป็นความรู้นะ มันต้องมีอะแบบนี้เราต้อง เราต้องระวังตัว อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะ อ่ะโอเคฮะค่ำคืนนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ